ขึ้นอยู่กับเฮาดูแลเฮ็ดหยังก็ได้
ของคำว่าไว้
นั่น
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้มาเยี่ยมคนดวงเฮงเด้อค่ะเด้อ
ยายรถยังว่าอ้ายเว้าดีแต่ใหญ่ตัวบ่เล่นนำซื่อ
กำลังเลี้ยง ควายกำลังอันล้างน้ำอาบน้ำให้ควายอยู่จะเป็นเศรษฐีอันควายเงินล้านเงินหลายล้านคือเพิ่นละเด้อนี่น้องชายนี่ มึงพุ่นนะ
ทับไปนี่ตัวนั้น
ยังข่อยอดไว้อยู่
นี่แต่ตัวอันอ้วนๆพี่ๆ
อย่าพามันตัวน้อยอยู่
มันเป็นน้อยอยู่เขาก็ได้สองปีสองเดือน
เขาหน้ากันแล้ว
มารอบก่อนเนี่ยบ่ทันได้อ้วนปานนี้เด้อจ้ะ
ผมว่าเขาหน้าไปแล้วอ่ะ
เอฟ ซี
นี่มันก็สิออกใส่เจ้าเขาแล้วต้น
เขาเดียวผมว่าเยอะย่ามันแตกความเหมือนกับลูกไผ่อยู่เลยนะ
มารอบนี้ จ้ะแม่พิมพ์จะพามาเบิ่งกบ ผสมเพิ่นเลี้ยงกบเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงกบ
เขาบอกมาแล้วครับบ่สวยบ่ต้องเลี้ยง
มันบ่ดูดิ ครับมันดูบ่ดูเกี่ยวหญ้ากินนี่แต่บ่งาม
อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงหอยเนาะค่ะเนาะ
มันคอยหลาย
หอยขมหอยเชอรี่ว่าซั่น โอ้ยจะแม่น
ผสมไว้พุ่นแล้วบัดนี้เดี๋ยวมาลงอ่างที่
งานงานเป็นโคอยู่
โอ่งแดงพุ่น
จะแม่นขยันเนาะโอ้ยพากัน ขยันคักแน่ นี่จะมองเพิ่นเพาะพันธุ์ไว้เนาะเพิ่นน่ะไข่ หอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ
แต่ลูกอยู่ยังมาอุ่นใจบ้านเฮาอยู่นะ
จ้ะคนขยันเนาะ หอยเชอรี่เชอหยังก็เอามาเลี้ยงเราก็ได้
มาแต่ไสนี่
พากันมาแต่ธุระกันยังวะ
ทั้งคน งานบัดนี้อยู่บ้าน
นี่ล่ะค่ะแม่พิมพ์กับมาบ้านคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ
งาน
พ่อใหญ่เสียก็ออก
งาน
ออกเลขจุดธูปขอเลขรถพ่อใหญ่ออกคักๆ
ตัวน้อยๆทำกุ้ง
อันนี้ก็ออกคือกันว่าสั่นเอื้อยเอ้ยสั่น นี่จ้ะเลขรถพ่อใหญ่เฮาออกทั้งสามตัวสั่น เมื่อบุญแล้วก็ทิม ห้อยมือห้อยอีหยังไว้ให้ลูกเบิ่งก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานจ้ะใครอยู่ดอกพอเฮาบุญหลายอยู่ ลูกหลานก็พอได้วิตทุกข์วิตยากนำอยู่จ้ะ
มันก็เป็นตัวกันเนาะเฮาก็มานักเจ็ดสี่เนาะ
อืม จ้ะ
เฮาว่าเจ็ดสองมันก็จุดธูปออกมาอย่าพากันลืมเจ็ดสองเริ่มเป็นทะเบียนรถประตูน้ำมาซั่นประมาเออข่อยกระทาย
แล้วว่า ทะเบียนรถเพิ่นรถเพิ่นอยู่หั่นนะ
แม่นข่อยกระทายอันไว้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองศูนย์หั่นเนาะบัดนี้ข่อยก็มาเบิ่งอีกข่อยบ่คักข่อยก็เลยไปลำซะอีกมันมื้อเช้ามานั่นน่ะ
อืม
ว่าซื้อไว้หลายไว้หลายบินแล้วซั่นพ่อเล่นตัวนี้เลยเลขบินนั่นนะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ บุญสุขใสอยู่เนาะ
แต่ว่าโอ้ยหรือว่าซื้อไข่ดอกคันแม่นบ่เคยถูกเลขหลายปานนี้เพียงแล้วหรือว่าสิ บอกกันกับเพิ่น
บุญบุญอยู่พ่อใหญ่สุขใสอยู่ย่านลูกยากนะ
แม่นก็ว่ามันสามแปดมันบ่เป็นตะออกดิคันมันผู้จังหนึ่งนี่มันนี่สนุกจ้ะ
ใครแน่มันบ่ <laughs> เลขออกมาโอ้ย
โอ้ย
ใหญ่ว่าโอ้ย
ผัวตั้งหากเอี้ยตั้งหากเมียตั้งหากเลขตัวเนี้ยพากันเล่นเลขตัวเดียวกันเบิด ปะก็ยังสิน้ำอยู่
แม่นอยู่เดี๋ยวว่ามันสินำอยู่
จ้ายังสิน้ำอยู่บัดเทื่อเพิ่นให้อีก
ไปกินข้าวไปลูกไปไปเร็ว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 
โอ้ยหัวซ่องกันอยู่บัดนี้ไปเอาถ้วยมาแม่
ไป
ถ้วยมาแล้ว
หาสหายนี่มันบ่
อ่าสหายมันเนี่ยได้ละเบิ้ง
ไปกินข้าวลูกไปไปไปกินข้าวเด้อ
ไก่กระทายกินเข้าไป
พี่น้องซื้อไปเบิดเลยดิ เดี๋ยวว่าซื้ออยู่เงี้ยเดี๋ยวว่ามันจุ่มกันบ่ซื้อเจ้ามือเจ้านี่ ตึกแรงมาก ไปฟันว่าพี่น้องก็ถือจับ ก็ได้พูดละสองพันสามพัน
ก็ได้ดีเด้อได้เบิดทุกคนอยู่เนาะ
เอา เออ บัดนี้บัดเก้าโมงสิหาสิบโมง ขอญาตบ่คักก็เลยมาขวาพระสารพระภูมิอีก
อืม
ให้เพิ่นจังไดก็ให้พี่ให้น้องเอาเด้อเทวดารักกันเลยบ่ว่า ภูมิเจ้าที่เบิ่งแย่งเด้อ ให้เพิ่นดังคือจังรถเพิ่นรถเด้อขอจังซี่
เออ ดังคือจังอันรถฟรีมาเออ
เออขอยว่ามันดังดังคือจังรถเพิ่นรถ โอ้ยก็บ่ไกลปานใดเนาะโอ้ยแต่เป็นหลุมต่ำของรถไปมั่นใจที่ออกคันนี้คันของเพิ่นน่ะก็ว่านะ
อืม
ก็ยังว่าเอาบินเก่านี่ไปซื้อเด้อเฒ่า เจ็ดสองสามไปซื้อแล้ว สามศูนย์เจ็ดสองเขาเจ้าเพิ่นบ่เขียนเจ็ดสองให้หัวนี่ เอาบินเก่านี่ไปเดินให้แล้วก็ร้อยคูณร้อยก็เมียก็โอ้ยเจ้าเป็นขี้ลายเนาะเฒ่าเอ้ยจริงว่า ไปว่าเขาซื้อหัวนี่เขาแล้วไปเจ็ดสองเขาแล้วบ่เอาเขาไปเอา มันจะลอยคูณลอยอยู่คน
อยู่ในรถเราเบิดเลยเนาะ
เนี่ยอะไรใหญ่ เขาว่าย่างย่างอยู่เขาว่าย่างย่างย่างอยู่เขาว่าย่างอยู่นะ เจ้าจุดจุดใดจุดย่ำไหนจุดย่ำนี่แหละย่ำเงียบๆเลย พวกอาก็บอกชุดไปชุดสั่งชุดเขาบอกว่าข้าวนี่หรอ แต่ว่าตื่นตื่นมาก่อนจะไปซื้อน้ำเช้าเลยถามอากับเมียว่า เลขศูนย์มันใหม่เบิดบอกผมบาง แล้วว่าบ่เบิด ถ้าบ่เบิดมันต้องไปดูตัวตัวยังเทิงแท้ๆเขาว่าจังซี่
เออ
มันคือคอยคอยคอยสังเกตมาหลายหลายหลายทูบหลาย
ถ้าทำไมบ่เบิดนี่คือแม่นมันก็ยังยังอยู่หน่อยนึงอยู่น่ะนะใหม่บ่เบิด
เออ เออคืออันที่ไม่เบิดเต็มเต็มน่ะคือมันมาแล้วนะ
อืม
จังเอาว่าแต่เอาคักๆไปเลย
เออ เออ อันที่ว่ายังเกิงเกิงกลางเปิ้นยังว่ามั่นใจเนี่ยมัน อันที่เต็มเต็มน่ะคืออันเทิงๆน่ะ
โอ้จำไว้ได้อสันเฮาจำไว้
สังเกตไว้เด้อผมผมสังเกตไปหลายอันแล้วดิ
อื ม
ผมสังเกตทูบหลายอันแล้วดิ ที่ว่าไม่บ่เบิดนี่มาฮอดเครื่องระดับมิด
คือคือจังเฮาไปอันอันวัดมามันใหม่บ่เบิดน่ะเห็นบ่
เนียน
ไม่ได้บ่ออกบ่
มันมันมันตัวสุดท้ายมันเฮ็ดให้เราเพี้ยนดีไอ้
อืม
ตัวสองตัวเขาเขาจังไดเขาก็เอาสองตัวนั่นล่ะ
อื
ซื้อ
ม
ปั้นขึ้นปั้นเรื่องก็อยู่ว่างหันล่ะประมาณนะ
เอาจำไว้เด้อพ่ออุทิศ
บ่บ่ไป
นั่นล่ะจังว่าจำไว้แต่
เจ้า
ข่อยสังเกตหลายหลาย
แล้วเดี๋ยวคุ้มคุ้ม
อืม
เที่ยวแล้ว
หมด
ข่อยสังเกตหลายเที่ยวข่อยเคยไปจุดอยู่ แล้วจุดเรื่องเที่ยวได้สองตัวเข่งเข่งเลย
ก็ออก
ตัวที่สามมันคือบ่ออก
มัน
ตอนที่วัน
อืม
บ่ใหม่
ออกหกหนึ่งตอนนั้น
เออ
ก็จุดอยู่นี่ก็ได้สิบหก ตัวที่สามก็บ่เห็น ไปจุดอีกก็มิดจัดเลย คือไห้แล้วไห้ซ้ำนั้น
อืมให้ทำนั้นเฮาบ่ต้องไปลำไรเนาะเอ
อื ม
วอยลำไรคือเมียนเราโอ้ก็เลยโอ้
อถือแล้วถือแล้วถือแล้ว จำไว้เด้อบัดนี้จำไว้เบิดทุกคน
เขาสังเกตมาหลายเที่ยวแล้วธูปนี่นะ <laughs> เขาจัดมาเนี่ยกอง
มันสิขังเนาะ สิขังแห้งบ่จ้ะ
กองเทียนกองธูปเขา
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะมื้อนี้ก็มาหาคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ ถือเลขกันเบิดหมู่บ้านเลยเอื้อยเอ้ยไปซั่นดอก เสืออยู่พ่อใหญ่เพิ่นเสียนั่นล่ะจ้ะ กับอันเลขถูกเพิ่นขอเนาะค่ะเนาะเพิ่นจุดขอ ได้เจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ก็พากันซื้อหมุนไปหมุนมา อันนี้เลขรถก็พากันอัน พาพ่อใหญ่ไป หาหมอจ้ะก็ออกอีหลี ซื้อกันเบิดบ้านเบิดเมืองเอ้ยเอ้ยว่าซั่น เดี๋ยวจ้ะ คันนี้ก็ออก เต็มเต็มเลยจ้ะ แต่รถคันนี้พ่อเฮาก็ได้ฟรีมาเด้อจ้ะนี่เพิ่นอันถือรางวัลธกสเนาะค่ะเนาะ ถือรางวัลมาเดี๋ยวรถฟรีคันหนึ่งจ้ะ วันเราเมิดบุญแล้วก็ ถิ่มไว้ให้ลูกให้หลานยังมาออก เลขรถเราเต็มเต็มเลยค่ะ พอบุญหลายค่ะพอบุญนี่เฮา
ห้อยติดน้อยมือเนาะผู้เฒ่าเนาะเพิ่นเคยอยู่ร่วมกันนะ
โอ้ แม่น
หมูมีหมูแล้ว
รู้ไปเกียกอหย่างมัน
ซื้อหยังก่อนล่ะ
นี่ผู้จิติดปุ่มป่วย
อืม มามาค่ะมาให้แม่พี่มาลงมา
ที่คิดเดือเขาไปใช้วนเนาะ
มามาเร็วๆขอเนี่ยขอเนี่ยลูก
ไปหาแม่พิมพ์เด้อหาแม่พิมพ์เด้อไป
มาขอเนี่ยขอเนี่ยเร็วๆเร็วๆมามาขอเนี่ยมา
นู่นไปหาเพิ่น ไปหาเพิ่น หาเพิ่นไป
ขาบขาบดันขาบนี่ให้
นี่ครับสกูปีแล้ว
รถอันขั้นไฟฟ้าแล้วนี่บ่
นี่นี่นี่ขั้นแดงๆขั้นประจำเราเนี่ยเราเราเรากินชีวิตเราจอนไว้
อ๋อขั้นแดงเนี่ย
จอนขวดเปล่าไว้ ตอนนี้มาขึ้นไปเขาชี้ไปเขาเลยเอาไปเอาขวดถิ่ม เงินลอยหลาย
อืม
เฮ้ยเอาเงินลอยจนขึ้นล่านะ โอ้ยแต่ไปถิ่มไว้ครูหมอครูบอลเนาะครับ อ่าออกว่าจะเฮี้ยนเพิ่นเลยมาเปิดเบื้องหางมัน มันจะเรียกเก้าเก้าสองเลยขาย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเงินร้อยสิบบาทเหรียญสิบอยู่หัดเหรียญหาวเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญบาทห้าเหรียญเป็นทั้งหมดร้อยสิบบาท
แต่ว่าอันเงินแดง
อืม
อยู่ซอกมันเนี่ยนะก็เลยเอาเอาไม้ลูกสาวเพิ่นเอาไปเฮ็ดบุญหาเพิ่นได้เท่า
อืม
คุณน้องมันคุณจังเทิงน่ะ เลยมาเบิ่งหางหางเลขมันเก้าเก้าสอง แต่ว่าเอ้าไม่ปอนไว้อยู่คุมหมองอยู่จนลืมหมองหมดเลยตั้งแต่ลืมหมองอีหลีแต่พอไหน
พ่อปันกันกับอ้ายอ้าย
ผู้เฒ่า
ครับ
หมดหมู่บ้านเลยบ่ล่ะ
ไม่
ถึกเบิดคุ้มเลยแหละคุ้ม
ว่าได้คุ้มลูกหลานได้เบิดเหรอครับ
อืม
ทั้งบุญเพิ่นอยู่ดอก
บุญหลายอยู่เนาะพอบุญมีเนาะ
พอบุญมีก็คักแล้วว่าอยู่บังบุญก็คักแล้วล่ะผมนะ
แต่ว่านี่ล่ะคือน้องว่าให้ฟังว่าหั่นน้องสิให้อันตัวนี้ล่ะของพ่อเฮาแม่นบ่ <laughs> เพิ่นถิ่มไว้ให้เบิ่ง
ก็คิดว่าก็คิดว่าผมมาทิมไม่เพราะเห็นเงินลอยมันจนขืนล่าเนาะ
อืม
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสองว่าซั่นไปเอาเอาเนี่ยมาเขียนในน้องให้อันตองวด
เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสองเนาะ
จ้ะ ค่ะน้องชายเพิ่นก็ให้ตองวดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันใกล้ๆมือเอ้ยจังสิมาใหม่
ครับ
มาขอโศกขอมานไปฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ พาได้อันโศกได้มาน้ำพอเฮาอีก วันนี้เพิ่นถือกันเบิดหมู่บ้านแล้วจ้ะผู้ใดสิไปซอยงานไปเฮ็ดจัดให้พ่อเฮาอย่างเรียบร้อยก็โศกมานยิ้มแย้มเบิดทุกคนจ้ะ
นี่ละเดี๋ยวผม จังใดก็จะเอิ้นมาเอาไม่ดอก
จ้าอันนี้
ฮอดมือฮอดยังคักๆก่อนจังมาอีก
ก็ให้ตองวดเนาะน้องเนาะ
นี่เราต้องงวด
ต้องงวดคือจังบุญเพิ่นหลายมันดังๆคือรถเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
รถเพิ่นก็ได้ฟรีเด้อรถทกส ท่านไกลไปไกลมาอยู่นี่
ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับครับ